สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมวันอังคารที่3กุมภาพันธ์ 2569 ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งเข้าไปเท่าไหร่เราก็จะยิ่งนะครับเห็นกลเม็ดเด็ดพรายจากทุกพรรคการเมืองมากเท่านั้นแต่แน่นอนครับทุกกลเม็ดเด็ดพรายหรือว่าทุกความเคลื่อนไหวมีทั้งบวกและลบมีทั้งสะดุดขาตัวเองก็มีนะคุณผู้ชมบางกลเม็ดไม่สามารถที่จะทำคะแนนได้หรือถูกอัดถูกลอบถูกบันทึกโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวแล้วก็เอามาโจมตีกันจนกระทั่งเกิดเป็นเหตุบานปลายเราก็จะเห็นกันแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงต้องกังวลอยู่นอกจากกลเม็ดเด็ดพรายของพรรคการเมืองแล้วก็คือสถานการณ์ของชายแดนเขมรเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมเพื่อพูดคุยกันในเรื่องเหล่านี้ครับผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.ชิตตะวันชนะกุลอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์และการเมืองมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับอย่างที่ผมบอกโค้งสุดท้ายตอนนี้ใครมีกลเม็ดเด็ดพรายอะไรต้องออกมาถล่มพรรคคู่แข่งได้เท่าไหร่เอาไปเลยแต่ในขณะเดียวกัน อาจารย์ได้ฟังคลิปเสียงหรือยังคลิปเสียงที่เขาว่ากันว่าประกาศศักดาเลยอ่ะได้ยินหรือยังอาจารย์
คือคลิปเสียงเนี่ยต้องถามว่าคลิปไหนเพราะมีหลายคลิป
คลิปล่าสุดที่เขาบอกประกาศศักดาแต่กลายเป็นว่า ต้องบอกว่าหลุดปุ๊บกระเทือนถึงพรรคต้นสังกัดทันทีอาจารย์ได้ฟังอย่าง
ค่ะ อันนี้หมายถึงคลิป
คลิปประกาศศักดานี่แหละที่เขาว่ากันว่าเฮ้ยไอ้นี่ไม่ชนะหรอกถ้าชนะนะมันต้องโดนกองทัพปฏิวัติอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะค่ะถ้าเกิดคลิปนี้ก็ได้ฟังบ้างนะคะแต่คราวนี้ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะในประเด็นนี้เพราะว่าก็มีคนถามอาจารย์ว่าเฮ้ยพอคลิปนี้ออกมาเนี่ยทางกองทัพเนี่ยเสียภาพลักษณ์หรือไม่ ใช่ไหมคะ
เสียไหม
คราวนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เนี่ยมาตรา 52 บัญญัติหน้าที่ของกองทัพไว้ชัดเจนว่ากองทัพมีหน้าที่พิทักษ์รักษาดินแดนที่ไทยมีสิทธิอธิปไตย
ฮะ
เกียรติภูมิของชาติและความมั่นคงแห่งรัฐ ดังนั้นเนี่ยต่อให้การเลือกตั้งผ่านไปแล้วไม่ว่าพรรคไหนจะได้ครองเสียงข้างมากก็แล้วแต่แต่ถ้านักการเมืองที่ขึ้นมาบริหารประเทศไม่ได้บริหารประเทศให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมดังนั้นเนี่ยรัฐบาล ก็ไม่ได้กระทำดำเนินหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้นะคะดังนั้นมันก็จะเป็นหน้าที่ของกองทัพเช่นถ้าสมมติว่ามีนักการเมืองขึ้นมาบริหารประเทศแล้วทำให้ประเทศไทยเนี่ยสุ่มเสี่ยงจะต้องสูญเสียส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรไทยหรือทำให้ความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยถูกสั่นคลอนดังนั้นกองทัพก็มีหน้าที่ที่จะต้องเข้ามาทำหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา 52 กองทัพอยู่เฉยไม่ได้นะคะเพราะว่าการอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้หมายความว่านักการเมืองที่ได้รับเสียงเลือกตั้งเป็นเสียงข้างมากเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำยังไงกับประเทศก็ได้ทุกประเทศเหมือนกัน
ฮะ ครับ
คือถ้าเกิดว่าในรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะคะมาตรา3วรรค2เนี่ยบัญญัติชัดเจนว่าคณะรัฐมนตรีสมาชิกรัฐสภาต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและความ
ครับ
ผาสุกของประชาชนโดยรวมเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาบริหารประเทศแล้วทำไปเพื่อประโยชน์ของตัวนักการเมืองเองตัวครอบครัวตัวพวกพ้องของนักการเมือง
ฮะ ครับ
ดังนั้นก็หมายความว่าไม่ได้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและถ้าเกิดว่าสุ่มเสี่ยงทำให้ประเทศต้องเกิดความบั่นทอนของความมั่นคงแห่งรัฐนั่นก็คือหน้าที่ของกองทัพต้องเข้ามาแทรกแซง
ฮะโอ้โหจบประโยคปุ๊บดิ้วเลยครับมากันเป็นแถวเดียวแต่อาจารย์หมายความว่าถ้านักการเมืองหรือกลุ่มการเมืองผู้ที่ตั้งรัฐบาลแล้วบริหารประเทศคุณไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ประเทศชาติสุ่มเสี่ยงคุณไม่ต้องกลัวเลยถูกไห่ม
ใช ใช่ค่ะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งทัวร์มาเดี๋ยวก็จะหาว่าพวกเราอะไปสนับสนุนอะไรบางอย่างเปล่าเลยแต่ทีนี้กลับเข้ามาแต่คลิปเนี้ยว่ากันว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจะโทษจริงๆก็ต้องโทษที่ตัวบุคคลใช่ไหมอาจารย์มันจะไปโทษต้นสังกัดอะไรก็ไม่ได้เลย
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะมันเป็นความเห็นส่วนบุคคลใช่ไหมคะใช่
ใช่ไหมแล้วจะไปเหมารวมว่ากองทัพถูกสั่งได้โดยนักการเมืองหรือถูกอำนาจพิเศษสั่งได้ก็ไม่ได้อีกนะอาจารย์ได้หรือเปล่า
คือกองทัพมีหน้าที่ต้องดำเนินหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญอย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนไปแล้ว
อืม ฮะฮะ
นะคะ ถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไร ไม่มีเงื่อนไขว่าเอ้ยจะมีนักการเมืองมาทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียเอกราช สูญเสียบางส่วนที่เป็นดินแดนของประเทศไทยไป
อืม
กองทัพไม่สามารถเข้ามาดำเนินการแทรกแซงได้เลยนะคะแต่
ครับ ครับ
once ถ้ามันมีเหตุการณ์ดังนั้นขึ้นมาที่จะทำให้ส่วนหนึ่งส่วนใดของประเทศไทยเนี่ยต้องสูญเสียไปอยู่ในอำนาจของรัฐต่างประเทศนั่นคือหน้าที่หลักของกองทัพที่ต้องเข้ามาแทรกแซงค่ะ
ฮะ ฮะ อย่าหาว่าผมฟื้นฝอยหาตะเข็บเลยนะคุณผู้ชมอาจารย์ถ้าไงไหน
ค่ะ
อย่างเช่นคลิปเสียงสถานโลก
ค่ะ
อย่าไปฟังแม่ทัพเขาคนละพวกกับเรา
ใช่
ลุงอยากได้อะไรบอกไอ้อย่างเงี้ยถือว่าสุ่มเสี่ยงไหมถ้าเป็นคลิปอย่างเงี้ย
คือจริงๆตรงนี้มันเป็นประเด็นอ่อนไหวใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเรียนว่า
อืม
พรรคการเมืองเนี่ยที่เคยมีอดีตผู้บริหารประเทศนะมันมีคลิปเสียง uncle พูดชัดเจนว่าแม่ทัพเป็นคนละฝั่งกับเรานะแล้วก็ในขณะที่ท่านแม่ทัพภาค2เนี่ยในวันที่11มิถุนายนเนี่ยบอกว่า ยังเปิดปิดด่านเนี่ยให้เหลื่อมเวลากันอยู่แต่ว่าทางคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าให้เปิดเวลาให้มันตรงกับกัมพูชานะเพื่อประโยชน์ของการค้าขายใช่ไหมคะแต่แม่ทัพภาค2ท่านพลโทบุญสินพาดกลางก็ไม่ได้ปฏิบัติตามเพราะว่าเกรงว่าประเทศไทยเนี่ยจะสูญเสียความได้เปรียบในการกดดันกองทัพกัมพูชาให้ออกจากดินแดนที่ไทยมีสิทธิอธิปไตย
ฮะ อืม ครับ
แล้วมันก็เลยนำมาซึ่งวันที่18มิถุนาที่ uncle ก็ปล่อยคลิปเสียงออกมา
อืม
ว่า แล้วก็ uncle อยากได้อะไรให้บอกมาใช่ไหมคะแล้วส่วนที่
อืม
uncle อยากได้ก็คืออยากให้มีการเปิดด่านให้มันปกติเหมือนก่อนเกิดเหตุการณ์
ฮะ ครับ
แต่ว่าท่านแม่ทัพภาค2ก็ไม่ได้ปฏิบัติตามมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้ท่านแม่ทัพภาค2เนี่ยอาจจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับเรา
อืมอืม
นะคะอันนี้คือในกรณีของพรรคเพื่อไทยในตอนนั้นที่เป็นรัฐบาลใช่ไหมคะแต่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญตามมาไม่แพ้กันก็คือถ้าคุณต้นยังจำได้ท่านผู้ฟังยังจำได้เนี่ยก็คือวันที่19สิงหาคม
ฮะ ครับ
วันนั้นเนี่ย19สิงหาคมจะจำได้ว่ามันยังไม่ถึง1เดือน หลังจากการรบครั้งที่1เพราะว่ารบครั้งที่1เนี่ยจบในวันที่ 28 กรกฎาคมแต่วันที่19สิงหาคมมติคณะรัฐมนตรีที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยออกมาว่าให้ชาวกัมพูชาที่เป็นแรงงานที่ใบอนุญาตหมดอายุสามารถอยู่ต่อในประเทศไทยได้นะคะทั้งที่แรงงานกัมพูชาคนกัมพูชาเนี่ยเป็นพลเมืองประเทศคู่สงครามกับเรา
28 กรกฎาค ม ใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วประเทศกัมพูชาก็ยังมีพฤติการที่เป็นปฏิปักษ์กับราชอาณาจักรไทยอยู่
อืม
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็ไม่สอดคล้องกับแนวปฏิบัติของประเทศอื่นๆด้วย
ฮะ
นะคะ
ฮะ
อันนี้คือยังไม่นับรวมอีกหลายพรรค อีกบางพรรคอาจจะไม่ใช่อีกหลายพรรค <laughs> ที่เราก็จะได้ยินว่าใช้เรื่องมนุษยธรรม
ครับ
กฎหมายระหว่างประเทศเพื่อกดดันไม่ให้ทางกองทัพเนี่ยทำอะไรเลยในการที่จะกดดัน
อืม
กองกำลังกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยเนี่ยห้อยออกไปจากดินแดนของประเทศไทยเช่นยังไงบ้างก็อันหนึ่งที่มันก็สะท้านโลกเหมือนกันก็คือช่วงกลางเดือนตุลาคม
อืมอืม ครับ
ใช่ไหมคะที่ทางกองทัพภาคที่1แล้วก็คุณกันจอมพลังได้ไปมีการเปิดเสียงผี
อืม อา
ที่บ้านหนองจาน
ฮะ
บ้านหนองยาแก้วใช่ไหมคะคราวนี้มันก็มีพรรคหนึ่ง
ครับ
ก็พรรคประชาชนนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็มีการบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยละเมิดสิทธิมนุษยชนนะเพราะว่าทำให้คนกัมพูชาเนี่ยได้รับความทรมานอย่างร้ายแรง
ฮะ ครับ
แล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วยคราวนี้มันก็เลยมีคำถามที่คาใจจากประชาชนคนไทยที่กำลังจะเลือกตั้งเนี่ยแหละค่ะว่า
อา ฮะ
แล้วตอนนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยมีการคุกคามความมั่นคงจากกองทัพของกัมพูชาแล้วต่อไปถ้าพรรคประชาชนได้ขึ้นมาบริหารประเทศ จะให้กองทัพทำอะไรได้บ้างไหมหาก
ฮะ
กองกำลังกัมพูชาเนี่ยรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยเพราะว่าขนาดแค่เปิดเสียงผี
อา
ก็ยังโดนว่าโดนตำหนิใช่ไหมคะแล้วคนที่ตำหนิไม่ใช่
ครับ ครับ
ลูกกระจอกหรือคนทั่วไปในพรรคประชาชนแต่เป็นคุณณัฐพงษ์
อืม
เรืองปัญญาวุฒิซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคประชาชนด้วยนะคะที่ตำหนิกองทัพแล้วก็คุณกันจอมพลัง
ครับ ฮะ
ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้จะเป็นในลักษณะที่เป็นรัฐบาลแบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
อืม
กับกองกำลังกัมพูชาหรือเปล่าแม้ว่ากองกำลังกัมพูชาจะลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยขนาดไหน
ฮะ ครับ
ซึ่งมันก็เลยมาสอดคล้องกับที่คุณเขียวเรมีใช่ไหมคะรัฐมนตรีอาวุโสของกัมพูชาได้บอกว่า
รัฐมนตรี ของเขมรเขา
ถ้าไม่อยากรบกับกัมพูชาอีกถ้าไทยกับกัมพูชาจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
ฮะ
ก็ควรจะเป็นพรรคเพื่อไทย
อา
แล้วก็พรรคประชาชนเป็นรัฐบาล
ประชาชนให้เลือกสองพรรคนี้ทีนี้มันอย่างนี้สิอาจารย์เอาว่าความเกี่ยวโยงนะมันจะเกี่ยวโยงกันอย่างนี้คลิปเสียงเอาว่ากันว่าเป็นผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอเปิดตุ้มโอ้โหเนี่ยภูมิใจไทยคุณไปอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติอำนาจเยอะแยะสารพัดโยงไปโยงมาสารพัดเลยแต่ไอ้สองพฤติกรรมนั้นไม่มีใครโยงเลยเขาก็เลยบอกว่าเอาละท่าทางเพื่อไทยอยู่เฉยๆก็จะขึ้นได้อาจารย์คิดว่าเลือกตั้งครั้งนี้เขาจะได้เยอะไหมสำหรับเพื่อไทยเนี่ย
หมายถึงพรรคเพื่อไทยคะแนนเสียงจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ ถู ก
ถ้าจากที่อาจารย์ลงเซอร์เวย์ในหลายๆพื้นที่ที่อยู่ชายแดนเนี่ย ก็ต้องเรียนตามตรงว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยบอกว่าจริงๆเคยรักพรรคเพื่อไทยมาก แต่ว่าคราวนี้ขอเปลี่ยนใจไม่เลือก ทำไมถึงขอเปลี่ยนใจไม่เลือกเพราะเขารู้สึกว่า ต่อให้มีนโยบายที่อาจจะทำให้เขารวยได้เร็วเช่น วันอะไรนะ9คน9ล้านใช่ป่ะ
9 คนคนละล้าน
คนละล้านก็คือ9คน9ล้านต่อ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขามีสิทธิ์รวยได้เร็วแล้วก็อีกหลายนโยบายที่จะล้างหนี้อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเขาก็มีหนี้เยอะเนาะคนต่างจังหวัดแต่ว่าเขาก็บอกว่าวันนี้เขาขอเลือกประเทศชาติก่อนเขาว่าเลือกประเทศชาติก็คือเขายังติดใจกับคลิปเสียง
วันละ9 คน ฮะ
uncle อยู่
อืม
นะคะอันนี้คือประชาชนจำนวนไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะคะ
ฮะ อ่า
แล้วก็ ตรงจุดนี้มันก็เลยทำให้แต่ว่าถามเขาว่าแล้วจะเลือกพรรคไหนเขาก็ยังบอกว่าส่วนใหญ่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ขอดูไปก่อน แล้วอาจารย์ก็เลยถามต่อเอ๊ะแล้วมีการมีพรรคไหนมาให้เงินไหมเพราะว่าเป็นไป
กระสุนมายัง
เป็น survey เขาก็บอกว่ามันก็มีทุกครั้งแหละอาจารย์ <laughs> พรรคไหนบ้างก็ถามเขาก็บอกว่าหลายพรรค
ฮะ
เกือบทุกพรรค
ครับ
เขาบอกว่าเกือบทุกพรรค มียกเว้นแค่บาง มียกเว้นบ้างแต่ว่าเกือบทุกพรรคที่มีการให้เงินนะคะแล้วคราวนี้อาจารย์ก็เลยถามว่าแล้วเขาให้เงินเนี่ยจะเลือกเขาไหมเขาบอกว่าให้เงินรับทุกพรรค แต่ว่าถามว่าจะเลือกไม่เลือกเนี่ยก็ต้องดูว่าชอบหรือไม่ชอบพรรคไหน
อุ้ยผมชอบจังเลยให้เงินน่ะรับทุกพรรคถูกไหมคนเอาเงินมาให้อ่ะแต่คุณจะเลือกไม่เลือกไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์เช้านี้ขออนุญาตพอนึกขึ้นได้เขามีดราม่ากันนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอินฟลูเอนเซอร์นึกว่าตัวเองเก่ง
ค่ะ
ดันไปเขียนว่าเนี่ยถามยายว่ายายจะเลือกพรรคไหนยายบอกรับเงินพรรคนั้นมาแล้วคงจะต้องเลือกยึดทีวียายกลับตอนนี้เขาด่ากันเช่นเลยบอกเฮ้ย
ค่ะ
นี่เอายายมาฆ่าเลย
ใช่
เพราะถ้ายายไปเลือกแสดงว่าซื้อขายเสียงแต่ถ้ายายไม่เลือกแล้วมาเขียนอย่างนี้หรือยายไม่ได้รับพรรคแสดงว่าเอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์กลายเป็นว่าเรื่องซื้อเสียงเอามาโจมตีกันก็ได้อาจารย์
ค่ะคุณต้นแต่ว่าตอนนี้คือการให้เงินเพื่อให้มาเลือกตัวเองเนี่ยอันนี้มันเป็นวิธีแบบดั้งเดิมเขาเรียกว่าเป็นวิธีแบบ traditional
อันนี้ตรงไปตรงมา
ค่ะ
<laughs> ผมแจกนะอาจารย์มาเลือกผมนะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้มันมีวิธีซื้อเสียงแบบใหม่ แบบไหนก็คือไม่ได้สสเนี่ยไม่ได้เอาให้หัวคะแนนเอาเงินไปให้ประชาชนแต่วิธีแบบใหม่ก็คือว่าถ้าเป็นพรรค ที่อาจจะมีชื่อเสียงบ้างนะคะแต่ว่าคนเนี่ยอยากลงสมัครพรรคดังกล่าวเนี่ย ก็ต้องให้เงินพรรคดังกล่าว เช่นให้เงินในจำนวนที่มากเพียงพอในระดับหนึ่ง
อ่า อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ถึงจะมีโอกาสได้ลงสมัครเป็นสส
อืม
ของพรรคนั้นแต่คราวนี้คำถามก็คือว่าถ้าเขาต้องจ่ายเงินสมมติ100ล้าน10ล้านก็แล้วแต่ให้กับพรรคดังกล่าวเพื่อเขาจะลงสมัครรับเลือกตั้งคราวนี้พอเขาเข้าไปดำรงผู้ตำแหน่งดำรงตำแหน่งผู้ ไปเข้าไปดำรงเป็นผู้ตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรไปดำรงตำแหน่งสส
สสเป็นสสเป็นสส
หรือว่าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะถอนทุนหรือไม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถามว่า
ถอนสิ
ก็ซื้อเสียงเหมือนกันใช่การซื้อเสียงไหมมันก็คือจริงๆมันก็คือวิธีการถอนทุนค่ะ
อันนี้เขาเรียกซื้อสองชั้นผมจะไปสมัครพรรคอาจารย์เพราะอาจารย์พรรคใหญ่มีชื่อเสียง
ใช่ ใช่ ค่ะ
ตามข่าวเลยตามข่าวผมให้200
ค่ะ
ล้าน
ใช่
ให้กองกลางนะ
ใช่
แล้วไปดูแลตัวเองในเขตก็ว่ากันอีก 80-90 ล้านอ่ะมันมีอย่างนี้จริงๆแต่ณขณะนี้ถ้าถามอาจารย์ชิตตะวันนะครับจากคลิปเสียงประกาศศักดาก็อาจจะสั่นสะเทือนไปถึงพรรคน้ำเงินบ้างแต่แดงก็ยังไม่ฟื้นอยู่ดีถูกไหมแต่คุณผู้ชมครับจู่ๆที่ผมชวนอาจารย์มาก็จะคุยเรื่อง
ค่ะ
เปิดด่านอีกแล้ว
ค่ะ
เปิดด่านอีกแล้วเลือกตั้งเสร็จมาแล้วนะครับเขาบอกอยากให้เปิดด่านและครั้งนี้มาจากญี่ปุ่นด้วย ต้องการให้เราเปิดด่านจะว่ายังไงเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ